บอกกูฉันมามาผู้เดียว
ฟางง่วงอะ
อือหือของแท้
จื้อเลยเพราะ พ่อกูก็เครียดแล้วพ่อกูนะกูเลย
เป็นแต่จังตอกซน
ยี่ดีนี่
เพิ่มความหวานเข้าไป
เครียดว่า
ฮะ
เพิ่มความหวาน
บ่เกลือมันหรอ
โอ้ยบ่เกี่ยวกระดอก
เออ ไอ้ฟ้าฟังเสียงเขาว่าเปิดปักแหงๆนี่ครับ
เอา
เปิดค่อยนี่บ่ได้
เออ
โอ้กูเลยบ่เคยบอกเรา
แน่นอน หินเจ้าที่มันจะน้อย
กับเตรียมอย่างเดียวแล้วกู
ว่าเรียกเจ้าที่เป็นแต่ก็จะดีเจ้าที่
โอ้ยบ่ถ้ามันละคิวหินหลายหินน้อยก็บ่ได้ต้องหินประมาณดี
ฮะ
บวกเราข้างแน่ บวกประมาณซำนี้
สูคืบหนึ่งสู สองนิ้ว
น้องเหนียวพอดีพอดีเกินพอดีเกิน
ปาดโท พอดี มันไม่ได้พอดีเลยนี่พอดีเมาแล้วนี่
หันไปถามคนรักสุขภาพไหม
โอ้ยหัวหนุ่ม เมื่อไรลืม
คนรักสุขภาพ โอ้โห
มึงยังรูปมือเลยอ่ะ
เอายกยกยก
อ๋อรูปมือลงเรื่องสถานการณ์
คิดไม่ได้เพราะเรื่องขลุ
เออเอาเอาเออเอา
มันมันหินเปิดคลิป กูละเอียดพอดีบุกเละหินเปิดคลิป
สองนิ้วเบาๆ
กูโทษได้ไร
มึงต้องคิดดิมึงต้อง
ไปเป็ด
มึงต้องบอก
คอ
มึงต้องบอกมึงอ่ะ
คือนี่คมคอเลยอันโบกเนี่ย
มาเด้อพี่น้องเด้อกำลังทั่วลาบเป็ด
โบกคมคอเลยแล้ว
มึงต้องชินมึงเอาแต่ที่ทำมันก็พอฟิล์ม
ถูกแล้วลาบเป็ดแล้วแล้วลาบเป็ด อย่างตลาด
สักมีแล้วผู้บ่าวไทเนาะผู้บ่าวไทบ้านเนาะอืม
มึงจะซื้อเมอร์มันยากดอก
แซ่บพี่น้องเลย
ไม่ใช่
แซ่บพอเริ่มท้อง
พอได้กินเหล้า
โป้กันเด้อเลย โบกนี่
แด่คนฮักที่จากไป
นี่
กูตามมึงตายเถอะ
จะได้รู้สึกกินฮอดบ้านได้วิทย์กูวิทย์ไปเด้อเลย
บุกต่อไปแล้วแต่แม่
อีพ่อเครียดบ่เศร้าซื้อโทรศัพท์มือ
กูบอกมึงแล้วยังว่าอย่าไป
ซื้อโทร
จำจำ
เอายังว่า
ซื้อโทรศัพท์เบิดสองมือนี่พ่อเครียดบ่เศร้า
ไปฮอดพูดจะเอาเครื่องเพลงเพลงกูว่าแล้วบ่ฟังความกู
จำเลยเมื่อคืน เฮ็ดดีเกินเมื่อกี้นี้
เออเฮ็ดดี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  มาเด้อพี่น้องเด้อ ทำเนี่ยผู้บ่าวไทบ้าน
อย่างหมื่นห้าเนี่ยแต่ก็คือสมัยตะกี้นี่กว่าไอโฟนนะมัน เครื่องนี้กูก็หมื่นห้าเลยเนี่ย
ฮะ
บนาน
จากเจ้าเปาโลไปกรมแรงงานไกลนะฮะ
ไกล
คนนายย่างไปตั้งแต่ตีสามเนี่ย
มันมัน มันมันมันบ่ดีดีสะ
บอกหรือบ่แตก
โอ้
จะที่คิวอาจจะบอก
กูนัดตัวโลกยุบเปาโล ตัวโลกเปาโลแล้วกูนัดย่างไปกรมแรงงาน
เฮาแล้วก็
เว้น
สิบ
โจ้
ตอนเหยียบ
กิโล
ฟิล์มเพราะว่า
นะเว้ยว่าตายห่าเป็นเสียโทรศัพท์
ขึ้นอย่างนี้เลย
เรามันหวานอยู่แล้ว
มึงเลย
พี่ไม่ได้จาน
คนนั้นแนมมืดเอ็ดลำร้านกูเอ็ดลำร้านตกอาหารตามสั่งเนาะ
เลี้ยงส่งทีมงานไป ต่างประเทศพี่น้องเด้อขออนุญาตเด้อบ่ได้ไปหาอยู่หากินได้มื้อนี้ เนาะ
เจอกูว่าเรียบร้อยแล้ว
ฮ่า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  กินข้าวมื้อนี้
ก็เทียมบ่ได้
มาจับมาก็บ่มีหอยนั่นเลย
กินข้าวเนาะ
อืม
มีแต่หอยหอยล้อรถ
ถ่ายทอดบรรยากาศชีวิตบ้านนอกให้เบิ่ง
ข้าง ข้างจาง
มันบ่มีน้ำหนักบ่
วันนี้เลยอยากไปนอกน้ำเข้าอยู่อ่ะ
บ่
จ้างเนาะเขาว่า
ถ้าข้อถามคนรู้สึกดู
เขาว่ามอไซค์ก็
ก็อยากไปอยู่วิทย์ทหารท่าทอบอก่อนท่าเบอร์แดงทอบอก่อน
เก็บเงินไปเลย
นี่มันเหยียบข้างว่างคืนเขาเหยียบของพ่อยังแตกอยู่
คือเข้าหัน ไปดำปีสองปีก็มาบ่ฟิล์มมันอยากไปอยู่แล้วบ่ฟิล์ม
ท่าทอบอก่อน ท่าทอบอก่อน
สู้เอาได้ได้ยินเอาทีมงาน
อีพ่อเครียดเธอยังบ่เศร้าอยู่เนี่ย
สู้เอาเด้อ บ่คิดว่ากูเด้อบ่คิดว่าอายเด้อ
แล้วเขาก็ไปบนเบิ่งเสื้อเบสในห้องเลย
อืม มีย่างบ่พี่น้อง เอาซ้ำนี่แหละพากินข้าวก่อน
เบิ่งคลิปเยอะเจ้าก็นำมาตามปมก็เจอ
ผู้บ่าวไทบ้าน
กูก็คิดว่าแต่
จอยอยู่
ซ้ำนี่แหละผู้บ่าวไทบ้านบ่ต้องรู้ล่ะ
ว่าอาเซียนล่างอันอันนอนนะนะ
มีแค่กระป๋องเยอะซ้ำหั่นแหละเนาะ
แม่มันจะชั่วโมงครึ่งยังมานอน
ซ้ำนี่แหละผู้บ่าวไทบ้านอยากกินมีซ้ำนี่แหละ
กูมันมีเตอร์เนี้ยวะ กูมีเตอร์อย่างวะ
โอ้อาปะอาปะ
บ่ต้องรู้ล่ะ
บ่ได้วะ
ของกินบ้านี่
มันน้อยมันบ่เนี่ยกับหมูกูเลยบ่กิน
ของกิน
เอา
กูส่วนมึงนะนำกูนี่นะสิบโลไปกรมแรงงานไปนำกูบ่
หลายเอฟ ซี ในโซ่ยอ ข้อวับได้ยอบ่ได้บ่ได้
บ่ได้ครับเพราะว่ายังยังซิปเปอร์ซ่องนะครับถ้าติดตามนะครับ
ไปยากาแท็กซี่
เออ
ยังซิปเปอร์ซ่องอยู่
เปิดรถ เอาพอสำนี้พี่น้อง
ผมกับเปิด